ห้องเราได้สองสี่หนึ่งสี่นะคะ
สอง
สองสี่
สี่
เออ
อะไรคะ สองสี่หนึ่งสี่
สองสี่ สองสี่หนึ่งสี่
เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามีอะไรกันวินนะกวินพาเพื่อนๆไปดู ไป
Welcome
มีคนอยู่
อ๋อเจ๊แกล้ง
เอาอุ้ยมีวิวสวยด้วย
เจ๊แกล้ง
อันนี้คือเตียงนอนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Happy เฮ้ยเขาทำอันนี้เป็นแบบ
Happy Animal
เขา
อุ้ย
ความคิดสร้างสรรค์มาก
กระโด ดแล้วนะ
ใช่ Happy Anniversary ไม่เอาครับยังไม่ได้นั้นเลยครับ
นี่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจ เข้าใจทำ
ฝั่งนี้นะคะจะเป็น sea view
ชี
จ้า
sea view เราจะมองเห็นโรงแรมดุสิตเลยนะคะฝั่งโน้น
วิว
ใช่
เราจะ Holiday Inn Pattaya จะอยู่ใกล้ๆกับอามารีสังเกตง่ายๆอยู่
พี่ที่ชอบไหมคะลูก
อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ
โอ้โหเชิญครับ
ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำดื่ม
กวินพารีวิวห้องน้ำแล้ว
สี่ขวด ในตู้เย็นใครเปิดตู้เย็นให้ดูหน่อยสิ ใครเปิดเป็นบ้าง เมื่อวะมีอะไรอยู่ในนี้เอ่ย
มีแต่โอ้โหอาหารว่างเต็มตู้เลย
เอาน้ำเปล่านี่ไงอ่ะน้ำเปล่า
กดเยี่ยว
<laughs> กวินจะพาไปรีวิวห้อง
อากาวินให้เพื่อนๆดูซิข้างในมีอะไรบ้าง อ่ะ
ว่า
ป๊าป๊าเปิดก่อน
นี่อ่านของจริง
ก็จะมีตู้เซฟ มีชุดมีเตารีด
อย่าไปดึงแรง
มี slipper มี โต๊ะรีดผ้า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์ครบครัน
นี่แอร์ถึงอันฮะ เอาหนึ่งหนึ่ง
มีโลชั่นทาผิวครีมอาบน้ำ
หนึ่งอันนะฮะ
โอ้ มีน้ำดื่มอีกเหรอ ในนี้ มีน้ำดื่มทั้งหมดหกขวดนะคะคริสตัลขวดแก้วเนี่ย
จะกิน
มันมีกระจก แบบที่โรงแรมห้าดาวคุณจะมีก็มีกระจก แล้วตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ
เต้า
แยกส่วนแปกส่วนเปียกส่วนแห้ง แยกส่วน
โอ้โห
มีป๊อกกี้ด้วย
แปะ
เขาให้เตารีดมาเป็นตัวตัว
ป๊อกกี้
พี่น้อย
ดูดิฮะ
มีป๊อกกี้
เขาให้เตารีดมา
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องสองสี่หนึ่งสี่
อะไรอะไร
Holiday Inn พัทยา
อะไรอะไร
สมาชิกของเรา อาทางจะหิว อ่ะ ให้เห็นหมดเลย ดูวิว
อืม
พี่หน่อย
ดูดีดูดี แม่ก็ตายตัวเอง
ปิดเลยลูก พ่อเอาออกอ่ะพ่อเอาออก
นี่เขาว่าเพิ่งรีโนเวท
ใช่ทำไมเตียงมันเล็กจังวะนี่มันเตียงอะไรเนี่ย
ห้าคูณหก
เล็กตรงไหนเบ๊มันใหญ่จะตาย
ไหนบอกว่า king size ไหนแล้วคะ
อีโอที่โรงแรม
Holiday Inn Pattaya นะคะ
อู้
กาวิน กาวินครับ อ่ะกะทิมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเร็ว เอายังไม่ได้ดูอะไม่ได้ดูอะไรเลย มีอ่างอาบน้ำไหมคะ เชิญเลยค่ะ เอาเสร็จแล้วค่ะไปเลย โอ้ยยากสุด เอาไปเล่นไปเล่นไปเล่น ไปเลย ไหวแล้ว
พร้อมแล้วยกมือขึ้น นี่ ใส่ถุงเท้ามาเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไหนโชว์หน่อยสิคะลูก
หนูบอกง่ายนะ สองหนึ่งไปไป ไปไป
พี่หน่อยนะจับได้เต่า จับได้เต่า กวินมาดูแม่จับได้เต่า นั่นไงสาบป๊าป๊า
อยากเล่น
ได้เลยเดี๋ยวไปเล่นกัน ป๊าป๊ามานี่เป็นการต่อสู้ระหว่างพ่อลูกกวินไปทำอันนี้กวินไปทำอันนี้ กวินเดี๋ยวระวัง เอาเลย เป็นไง กะทิ ไปเลยลูกไปเลย <laughs> มันหนักหรือเปล่าลูก ยื้อเฉยลูก ยื้อเฉย สวยจังเลยทีมาแล้ววะ นี่ก็เป็นแปดโมงครึ่งของเช้าวันที่สิบเอ็ด ตุลาหกแปด ส่วนเราอยู่ที่ Holiday Inn Pattaya นะคะ ที่ไหนได้เราตกบันไดเอง เอาอะไรครับลูก เตรียมแก้วเลยเหรอ
เอาเอาจานมาก่อน
นี่จะเป็นอาหารโซนของเด็กอะค่ะ นี่กวินหยิบแพนเค้กสิลูก เอาอะไร เอาอะไร
สไลเดอร์อะ ไม่ไม่ ไปแล้วก็ไปลงมา
ไม่ได้ลูกน้องกลัว กวินหันหน้ามาหน่อยเร็วกวินครับลูกกวิน
กวิน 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 ตามพี่มาดิ
น้องกลัวลูกน้องกลัว กะทิมัดผมไหมลูก กะทิเล่นได้เลยมันไม่ลึก กะทิอย่าลูกอย่าลูกพอละ พี่หนุ่ยหยุดอ่ะหนึ่งสองสาม นี่ ซื้อน่ะ เย้